แอชลีย์ โคลอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษออกมาแสดงความเห็นอกเห็นใจ ต่อการถูกวิพากษ์วิจารณ์การเล่นเกมรับของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์หลังแบ็กขวาดีกรีทีมชาติอังกฤษ มักจะถูกโจมตีอยู่บ่อยๆ ถึงฟอร์มที่เลวร้ายในการเล่นเกมรับ ซึ่งเทรนต์มักจะถูกบ่นเรื่องการคุมพื้นที่ที่ต้องรับผิดชอบได้อย่างละหลวม และมักถูกฝ่ายตรงข้ามกระชากหนีได้บ่อยครั้ง นั่นทำให้คู่แข่งมักจะมาเล่นงานทางฝั่งขวาของลิเวอร์พูลเป็นหลัก โดยโคลยอมรับว่าได้ยินเรื่องการวิจารณ์เกมรับของเทรนต์อยู่บ่อยครั้ง แต่เข้าใจดีว่านักเตะย่อมมีจุดอ่อนเป็นของตัวเอง แต่อดีตผู้เล่นเชลซีกลับมองว่าไม่มีฟูลแบ็กคนไหนผ่านบอลด้วยเท้าอย่างมีคุณภาพเท่ากับเขาอีกแล้ว และอยากให้คนอื่นๆ หันมาโฟกัสตรงจุดนี้มากกว่า โดยโคลย้ำว่าการวิจารณ์เทรนต์เป็นเรื่องที่น่าเสียใจ เพราะฟูลแบ็กวัย 27 ปี มอบสิ่งที่น่าทึ่งให้กับลิเวอร์พูลมานานหลายปี